สวัสดีคุณผู้ติดตามทุกท่านในปี 2024 นะครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอแรกของปี 2024 เลย เพราะงั้นก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดี แล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆ จนปีหน้าปีถัดๆไป แล้วก็ถัดๆๆๆไปอีก แล้วก็วิดีโอนี้เนี่ยมันคือวันที่ 8 แล้วเนาะ สารภาพกันตามตรงเลยว่าที่คลิปวิดีโอนี้มันมา late มากๆเนี่ย มันเป็นเพราะว่าผมกำลังตัดคลิปวิดีโอหนึ่งที่มันจะค่อนข้างใหญ่ในระดับหนึ่ง USC Thailand Season 7 นะครับ พูดภาษาอังกฤษทำไมวะ ซึ่งคลิปวิดีโอนั้นยังตัดไม่เสร็จก็เลยคิดว่ายังไงยังไงช่องเราเนี่ยมันยังไม่มีคลิปลงเลย แต่งั้นตัด Honkai Star Rail gacha patch 1.6 หลวนเมมันลงให้ทุกคนได้ดูกันก่อนแล้วกัน ให้มันหายคิดถึงเดี๋ยวช่องมันจะร้างเกินไป ยังไงก็ตามแต่คิดว่าคลิปวิดีโอจะลงให้บ่อยมากยิ่งขึ้น มันเป็นเพราะ USC มันเล่นใหญ่มันเลยแบบไปตัดคลิปอื่นไม่ได้ มันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าอัปเดต Honkai Star Rail 1.6 อ่ะมันเนื้อหาเยอะอ่ะ <laughs> มันก็เลยทำให้ผมอยู่กับ Honkai Star Rail เนี่ยไปประมาณสัปดาห์กว่าๆเลย ยังไงก็ตามแต่ผมเล่นอัปเดตจบไปแล้ว เพราะงั้นมันไม่มีปัญหาแล้ว กลับมาทำคลิปได้ตามปกติแล้ว ขอให้รับชมให้สนุกครับ อันดับแรกเลยผมขอรับรางวัลในส่วนของตรงนี้ก่อนแล้วกัน 60 เพชรเรียบร้อย แล้วก็ในกล่องจดหมายอีก 600 เพชรนะครับสำหรับตัวละครตอนนี้นะครับพิตตี้อยู่ที่ 41 roll ด้วยกันตีไป 40 แล้วกันง่ายๆ เพราะงั้นอีก 40 roll เนี่ยเราจะได้แน่นอนนะครับไปก่อนเลย 10 roll แรกเฮ้ยมันไม่มีให้กดยืนยันเลยว่ะเฮ้ย early เอาว่ะเฮ้ยมาก่อน ทีนี้เราต้องมาลุ้นกันว่ามันจะหลุด rate หรือเปล่า อันนี้มันมาตอนที่ roll ที่ 50 นะครับ เราต้องเล็งก่อนนะครับว่าตัวละครพอมันขึ้นโลโก้มา มันต้องเป็นโลโก้สายประสานโอเคไหมมาแล้วโอ้ยไม่ใช่อ้าคาร่า <laughs> หลุด rate เว้ยทุกคน อะไรวะเนี่ย โอ้โหคาร่ามา เอาวะ ยังดีเหรอมั้ง คือคาร่าผมยังไม่ได้หาของยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลย เพราะงั้นเราต้องมาสุ่มกันต่อ ผมคิดว่าผมมีเพชรพอสำหรับ1การันตีของตัวละครครับ เพราะงั้นตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ปัญหาคือว่าเราจะมีเพชรไปพอสุ่ม Light Cone หรือเปล่า เพราะ Light Cone เองก็ไม่มีการันตี แต่ตอนนี้เรามีการันตีตู้ตัวละครแล้วครับเรียบร้อย เพราะงั้นสุ่มกันไปเลย 10 roll ไม่มา โอ้โห 10 roll แรกครับผมนับศูนย์ใหม่ป้ามเรียบร้อย นี่ไงตัวละครใหม่มาแล้วสวยยี่นะครับ มาอีก 10 ตัว roll ที่ 20 ไม่มา โอ้โห อุตส่าห์ early ดีใจ early ไปแล้ว อะไรก็ไม่รู้งงจิตมากเลย โอเคสวยยี่มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ไอโดรอน1เรียบร้อย มาต่อกัน roll ที่ 30 ครับผม 30 ไม่มา โอ้30 ไม่มา โอเคมาร์ชมา มาร์ชยังดีนะ เพราะว่ามาร์ชแลดูอาจจะได้ใช้ คือผมยังไม่ได้ปั้นแต่ว่าอาจจะได้ใช้ roll ที่ 40 ไม่มา โอ้โห อันนี้โคตรเกลือเลย Light Cone ก็ไม่ดี 50 หรือเปล่า 50 ไม่มา โอ้โห จินยุนอีก โอ้โหยังเกลือ 60 ไม่มา โอ้โห อันนี้มาการันตีของแท้เลย อันนี้ Light Cone อันนี้ใช้ได้อยู่ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ ยังไม่มาอีกเหรอ ทินยุนอะไร โอเคมาแล้ว แต่มันการันตีอ่ะ คุณเข้าใจปะ <laughs> โอ้โห อันนี้ผมเป็นเศร้าเลยนะ คือแบบมันไม่มีอะไรเลยเว้ย โอ้โห เอาจริง โอเค ได้ตัวละครมาแล้ว แล้วก็สำหรับตู้ Light Cone นะครับ pity เรามีแค่ 5 โอกาสที่มันจะไม่โผล่มาเนี่ย เยอะสุดๆไปเลยนะครับ แต่ว่าเราสุ่มกันก่อนเลยละกัน สำหรับตู้ Light Cone นะครับ โอกาสหลุด rate มันจะน้อยกว่ามากๆเลย เพราะว่าโอกาสหลุด rate มันมีแค่ 25% แต่ว่า อุ้ยอันนี้ light cone อันนี้ใช้งานได้อยู่เป็นไปได้อยากได้มากๆ light cone หลวนเมย์ไม่มาว่าโอ้ยนี่ไม่มา โอ้ลูก้ามาลูก้าไม่ได้เล่นแต่ก็โอเคแหละอุ้ยลูก้าไอโดลอน5แล้วเหรอเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงแล้วก็มาร์ชไอโดลอน5เหมือนกันนะครับขาดอีกอันเดียวเท่านั้นเอาเป็นว่าเลเวล 80 เรียบร้อยครับผมรับรางวัลเลยพอเลเวลตัวละครได้ประมาณนี้จริงๆ
残念ながら愛用は災い。
relic ผมยังไม่ครบ เราไปหาเพชรกันเพิ่มกันแล้วกันครั้งที่10เท่าไหร่ก็ตามแต่ไม่มาโอ้โห บ้ามเรียบร้อย light cone 10 โลพอดีเลย200ผมว่ามันคุ้มโอเคมาเลย เฮ้ยผิดตู้ โอเคซูชาน <laughs> อุตส่าห์10 โลผมว่า <laughs> ผิดตู้ลืมดูเอาเป็นว่าผมซื้อเกียรติยศเลนนามแล้วเรียบร้อยแล้วก็ได้อันนี้มาเพิ่มด้วยซึ่งผมมั่นใจว่าผมอยากได้อยู่แล้วสำหรับโปรไฟล์พิเศษนะครับสำหรับเกียรติยศลินนามถ้างั้นผมคิดว่านี่เราไป Forgotten Hall สักด่านหนึ่งแล้วกันแบบนี้มันแปลว่ามันจบ7ด่านพร้อมกันเลยหรือเปล่าอ่ะโอ้เพชรเพียบเลยกดอันเดียวมันได้หมดป่ะโอ้โหต้องไล่กดทีละอันด้วยโอเครอบนี้จะพยายามไม่ผิดตู้โอเคไหมมันต้อง 1,440 ใช่ปะวะใช่ไหมแปลว่านี้ยังไม่พอใช่ปะผมมันยังไม่พออีกเหรอวะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าออกมาจะดีมากๆโอ้โหไม่ออกมาว่ะคือมันเป็นเพราะอันก่อนผมสุ่มผิดตู้ <laughs> ไปสุ่มตู้ตัวละครโอเคอุ้ย light cone อันใหม่อันนี้คืออันที่ผมไม่เคยได้นะเว้ยซึ่งมันก็โอเคโอเคครับทุกคนอันนี้วันเดียวกันนะแต่ว่าผมทำการเก็บเพชรมาได้พอสำหรับอีก10โลนะครับ10โลนิดๆตอนนี้ซอฟพิตี้อยู่ที่ประมาณ50นะครับแสดงว่าโอ้โหมันยังไม่ใกล้เลยนะแต่มากันเลย ฮ่าไม่มาข้ามไปเลยโอ้ยและคนอันนี้สวัสดีวันถัดมาครับแต่เป็นวันถัดมาที่ค่อนข้างจะดึกเอาเรื่องเลยไปแล้วเรียบร้อยน่าจะโลที่70มาแล้วผมฟาร์มมาตลอดทั้งวันวันนี้ทีนี้เราต้องมารุ้นกันว่ามันจะหลุด rate หรือเปล่ามาเถอะมาปุ๊บผมจะได้ไปนอนเยอะแล้วโอเคไม่หลุด rate รู้สึกดีมากเลยว่าหมดหรือยังหมดแล้วไหม เฮ้ยแล้วก็มี light cone อันนี้อีกอันหนึ่งมันมีมาเยอะมากเลยผมมีโคตรหลายอันเลยถึงเลเวล80ได้ครับผมทุกคนครับแล้วก็ทำให้ตอนนี้สำหรับตัวละครหลวนเมย์ของผมนั้นมีเอฟเฟกต์ทำลายล้างอยู่ที่ 181% นะครับซึ่งคือผ่านโควต้าอุ๊ยท่าอะไรอะเท่มากเลยอะ เฮ้ยโคตรเท่เลยอะ เรื่องเท่เอาไว้ก่อนผมไปนอนแล้วสวัสดีครับ <laughs> เสียงยังแหบเลย